นี่พี่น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 ี่รีบไปหาหมอ ว่าได้ยินเสียงร้องพี่ก็เลยออกไปดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะ
น้อยน้อยลูกไม่เป็นไรลูกไม่สนใจ
ไม่เป็นหรอก
มันเคยกัดหลายคน
แล้ว แต่ว่าคราวที่เราเพื่อนเรามันไม่หนัก
ก็เหมือนกำลังจะเดินไปเล่นกับมันนะคะแล้วพอดีมันเข้าใกล้ก็กัดเลย
เดินมาแล้วมันก็เดินมาหาหนูอะค่ะก็นึกว่ามันมันนึกว่าจะเล่นมันก็ไม่ได้อะไรนะตอนแรกหน้ามันไม่ได้แบบอะไรเลยแบบก็เดินมาปกติอะแล้วหนูก็เดินหามันพอเข้าใกล้แล้วงับเลยอะ
ตรงไหน
เข้าไปสุดแรงเลยใช่ไหม
ตรงไหน
ตอนแรกนึกว่าไม่เข้าเพราะมันชาตอนแรกมันชา
แล้วหนูก็รู้ว่ามันกัดไม่เข้า
เออแล้วมันก็ พอพอรู้สึกหายชามันก็เป็นอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบเข้าแน่ๆเลยอะ
จะบอกว่าโดนบ่อยมากใช่แล้วตัวเดิมเป็นตัวเดิมตลอดตัวนั้นโชคดีที่หนูร้องอะพี่ข้างในเขาเลยบอกว่าน้องถูกอ่ะใช่ถึงวิ่งออกมาดู
มันลึกอะ ไม่เคยโดนอย่างนี้เลยอะ
ทำไมไม่มีใครทำอะไร
ดูสีอะไรคะ
สีดำดำ
สีดำตรงไหนคะ
สีดำ
ดำน้ำตาลเหรอ พี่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 ไปที่ประเมินอาจารย์จินดาบอกว่า ให้รวบรวมไป นี่ก็ถ่ายไว้หลายคนเหมือนกัน
โดนแล้วใช่ไหม
ใช่
กี่คนแล้วประมาณ
ไม่เคยโดนหมากัด
เนี่ย
ไม่แต่
ทีนี้พอ ทีนี้พอจับหมดก็
รู้สึกตัวดำ ปีใครรับผิดชอบทำไมก็ไม่ไม่ ใครรับผิดชอบทำไมก็ไม่ไม่
โดนบ่อยๆตัวเดียวราคา ตอนนี้คุยกับเรา
มันจะกัดเป็นเวลาหนูรู้สึกอะ
ต้อง ต้องต้องจับมันขังดูอาการ สิบสี่ วันนะเกิดว่า
แต่มันกัดบ่อยนะ
ถ้าเกิดมัน
มันเป็นเดือนอะไรอะ
มันกัดมาอย่างเงี้ยก็ต้องตัดหัวมันส่งสภา
ว่าให้เทศกิจมาเอาไปไหมคะ พี่หนูว่าอันนี้ก็คงต้องมา
ตามหมดเลยอะ ก็คงต้องเอามันไป
ก็ไม่มีใครมา
วันนั้นก็คือให้เขาขึ้นไปหาท่านอธิการ ก่อนนะ
เจ็บมากอะ
แสบแล้วก็ปวดมาก พี่เคยโดนแค่เดินไปธนาคารแล้วก็ขึ้นตึกมาใหม่ ก็ไปแล้ว
มันถ้ามันบ้าเราต้องฉีด ตัวที่มัน
นึกว่าพอเราไม่รู้
เคยเคยแจ้งเจ้าหน้าที่เขา
แจ้งครับแจ้งแล้วเขาออกเขาออกเขาออกมาตั้งหลายรอบแล้วว่าให้ระวัง
ใครรับผิดชอบทำไมเขาไม่ เออ
ตอนนี้สถาบันก็มีมาตรการด้วยว่า ให้รักษาระมัดระวัง
ไม่ไหนก็เป็นขย้ำ ใช่มันต้องจับหมาไปให้หมด
เพราะหมาแสดงถ้าตัวนี้มันยังกัดอยู่แสดงว่ามันนิสัยไม่ดี มันเคยกัดแล้วมันจะกัดอยู่เรื่อย
หน้าคุกอะค่ะ
มันเหมือนหมาปกติธรรมดา เริ่มแรกไม่เห็น
ไม่ไม่ไม่ใช่นะ
มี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 
ก็คือเดินมากับเพื่อนนะคะปกติแล้วก็คือแบบ แล้วมันไม่ได้มีทีท่าว่าแบบว่าเป็นหมาบ้าหรืออะไรอ่ะมันเหมือนเป็นหมาปกติอ่ะแล้วเดินมาเหมือนจะมาดมเรามาเล่นอ่ะ แต่เออหางมันก็ไม่ได้ตกไม่ได้อะไรอะเออเราก็เลยแบบแล้วหนูเป็นคนไม่ได้แบบเอออะไรกับหมาแบบชอบหมาอยู่แล้วก็เลยไม่พอเดินเข้ามาใกล้เท่านั้นอ่ะ งับปึบอ่ะ เออแล้วมันก็เดินไปแล้วก็พอตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรอ่ะพอมาเดินค่อยๆเขย่งจะไปนั่งรู้สึกมันแบบเข้าแน่ๆอะพอเปิดดูรูอย่างเงี้ยแบบ ก็เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง <laughs> ดวงซวย ไม่รู้ ก็ถ้าทางดีก็ต้องจับแล้วก็ไปปล่อยที่อื่นคือไม่น่าใส่นี่เพราะไม่อืมไม่งั้นจะโดนอีกหลายคน
มีอะไรบอกเพื่อนๆบ้างไหมครับ
ก็ให้ระวัง